แล้วมันไม่มีตัวเล็กๆแล้วอ่ะ
วางเลย
คุณพี่คนนี้ก็พอได้แต่สูงใหญ่
หนึ่งสอง
อ่ะยกเอาขามาไขว้กันอย่างนี้แล้วก็ยกถ้าเป็นขากางเกงยีนยกที่ขากางเกงได้หรือถ้ายกไม่ยกเราอ้อมลักษณะแบบนี้เคลื่อนย้ายได้เดี๋ยววันนี้ วิธีการเคลื่อนย้ายเราใช้ท่านี้ก็ได้นะครับ
อ่ะแล้วถ้าเกิดนุ่งกระโปรง
ด้านหลังเห็นไหม หมุนหน่อยหมุนให้เขาเห็นอ่าอย่างนี้อ่าลักษณะแบบนี้ นะ
เจ๊แก้วยกเองไหม
นั่งไปเลยครับ
หายใจแรงวะ
เอามือกอดคอ
ไม่ค่อยพอครับ
โอเคอีกมือนึงดันหลังไว้นะครับแล้วก็ยก
หนึ่งสองสามยก
เราวิวเลย เราวิวเลยเราสามารถเคลื่อนย้ายได้กับ
เบา พูดมาได้เบาวิว
ดูน้ำหนักตัวผู้ป่วยด้วยนะครับถ้าตัวเล็กๆใช้ท่านี้ได้ ไม่เมื่อยก็เรื่องของมึง โอเค ถ้าเรามีไม้ไผ่แบบนี้ดีหรือถ้าไม่มีที่บ้านเราเป็นแป๊บเหล็ก เล็กกว่านี้ก็ได้หรือหนากว่านี้ก็ได้ใช้เป็นเปทำอย่างไรเอ่ยใช้เป็นเปทำยังไงเรามีผ้าห่มไหมที่บ้าน ต้องมีแน่นอนใช้ผ้าห่มทำเป็นเปลักษณะแบบนี้นะครับ
มีค่ะ
กางไว้ อ่ะวางถือไว้ จับผ้านะครับสอด คลุมไปเลยเหมือนเราตากผ้า นะครับแล้วแบ่งให้เท่ากันลักษณะแบบนี้ แบ่งแบ่งแบ่งให้เท่ากันนะเมื่อเท่ากันแล้วเอามาไม้ข้างหนึ่งมาไขว้กัน แบบนี้นะดูกันนะช้าๆเห็นไหมให้ผ้าอีกข้างหนึ่งมันวางทับไม้ แล้วก็จับไขว้กันอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ให้มันพันกันแล้วให้ชายผ้าเนี่ยลักษณะแบบนี้ดูนะ ทับกันให้มันอยู่ด้านบน แค่นี้เสร็จแล้วก็วาง
เอาเชิญ
พี่น้อง ลองนั่งนอน
ไอ้อีกแล้วไอ้อีกแล้ว
สองคนพี่เมื่อกี้ออกมา อีกสองคนพี่แบบนี้ขอสองคน
ได้แล้วลุก
มาเลย
เออฝั่งละคน
โอเคยก
สี่คนสี่คน
สี่ครับ
มาอีกคนนึงมาหันหน้า
หันหน้ามาทางเดียวกันครับ
ยกข้างหนึ่ง
นะครับนะครับสักครู่ครับ
เดี๋ยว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 อย่าใช้หลังยกครับพี่ต้องย่อลงไป
ยอดให้ตึง
ย่อลงไปใช้ใช้มือลงไปอ่าไม่งั้นเดี๋ยวหลังเสีย
เข่าครับเข่าย่อเข่าลงไปนะครับ
แล้วก็ให้เสียงยกครับหนึ่งสองสามยก
อ่าไปแขนตึงครับแขนตึงไว้นั่นแหละ
เป็นไงล่ะ เห็นไหมสามารถเคลื่อนย้ายได้แบบนี้อุปกรณ์ที่เราหาได้ง่ายๆง่ายเลยก็ที่ จัดการกันเองนะไม่เชื่อครับผมอ่ะโอเควางครับ
หนึ่งสองสามวาง โอเค
เอาโอเคต้องเลย
พอได้เลย
อ่ะเก้าอี้จับคุณพี่หน่องนั่งลง
เชิญครับ
เราจะยกไว้ในทางด้านข้าง มืออีกมือหนึ่งที่อยู่ด้านหลังจับที่พนักด้านหลัง อีกมือหนึ่งจับที่ขาเก้าอี้ด้านหน้า นะครับ จับที่ขาเก้าอี้ด้านหน้า แล้วก็ เอาให้ดีเว้ย
ไม่ได้
ที่มือนี่แหละที่มือ หนึ่งสองสามยก เห็นไหม สามารถเคลื่อนย้ายได้ถ้ามีเก้าอี้แบบนี้โอเคเลยก้าวลงบันไดขึ้นบันไดก้าวได้ก้าวในทางลาดก็สามารถเดินได้ อ่ะแล้วก็วาง หนึ่งสองสามยกเห็นไหม
เฮ้ยแน่นว่ะ
เฮ้ยแน่นว่ะ
โอ้โหแล้ว
โอเค อ่ะทุกคนตบมือ
กดกด นั่นแหละ
คนสุดท้าย
แล้ว ไปไหม แจ๋ววะ เอายิงยิง เอานอนห่างทิ้งไปเลยพูดออกไป เร็ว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  เห็นว่าเหตุการณ์จริงพี่เป็นถังครับปลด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  ปิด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 อ่ะทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย เอาจับเร็ว ถอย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  ปิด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  อ่าอ่าแจ๋วถอยออกถอยออก จับเร็ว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  เอาดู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  เอาปิดปิด ถอยออกถอยออกถอยออก อ่า
ดับแล้วพี่ดับแล้ว
รอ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 
ของเพื่อนพนักงานทุกคนนะคะที่เข้าอบรมในวันนี้ ก็ขอขอบคุณทีมวิทยากรจากหน่วยดับเพลิงยายชานะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็ความสนุกสน หมดด้วย แล้วก็ทุกคนก็ประทับใจในทีมฝึกอบรมวันนี้มากนะคะ ขอเป็นตัวตัวแทนทุกคนขอบคุณในโอกาสนี้ด้วยนะคะ
โอเค เหลืออีกหนึ่งอย่างพลาดไม่ได้เลยคือการ สร้างภาพกันดีกว่า